สวัสดีครับผม สวัสดีครับ Kru M Chanayus นะครับ อันนี้ได้มีโอกาสกลับมาดูแลแม่นะครับ พาแม่มาล้างแผลที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะตำบลตาแท่นนะครับ บ้านตาแท่นนั่นเองนะครับ อนามัย ดูมาดูต้น ต้นเปือยครับ นี่กกเปือยครับ กกเปือยนะครับ ภาษาอีสานเอ่นว่าต้นเปือย เรียกว่าต้นเปือยนะครับ ต้นเปือยใหญ่ ภาษาไทยเนี่ย เรียกว่าอะไรเนาะ ตะแบก ผมว่านะ ต้นตะแบก นะครับ ตะแบกใหญ่ ใหญ่มากนะครับต้นนี้ เดี๋ยวต้องไปค้นอินเทอร์เน็ตดูนะครับว่า ต้นตะแบกเนี่ย ลักษณะของเนื้อไม้ นะเป็นอย่างไรนะครับ ไปใช้ประโยชน์อย่างไรนะครับ สอบถามผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีประสบการณ์ที่รู้จักต้นนี้เขาบอกว่า ต้นนี้นะครับ ประโยชน์ที่นำไปใช้สอยกันอย่างมากเลยก็คือ เครื่องมือการเกษตรนะเป็นด้ามจับด้ามมีดด้ามจอบอะไรเงี้ย มันเบานะครับ แต่มันเหนียวมันแข็งมันไม่หักง่ายนะครับ เวลาขุดสับงัดแงะโอ้โห ทนทานเหลือเกินนะครับทนทานเหลือเกิน นะต้นใหญ่มากนะครับ ต้นใหญ่มาก น่าจะแทรกแทรกกันอยู่ แยกออกเป็นต้นใหญ่ ไม่รู้ว่าออกจากต้นเดียวกัน หรือว่าแตกกิ่งแขนงยังไงนะครับ แต่ข้างบนก็จะมีต้นย่อย แยกออกไปเป็น หนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นนะ ข้างบนนะก็จะแยกเป็นสี่ต้นใหญ่ใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวให้เทียบกับคนดู ว่า เทียบกับตัวผมแล้วเนี่ย ผมตัวแค่ไหนกับต้นไม้ต้นนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหม นี่ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าผมผม ไม่เห็นกล้องฝั่งนู้นนะครับมาคนเดียวนะครับถ่ายคนเดียว โอเค ก็พามาดูนะครับอายุอานามของต้นนี้ก็ไม่ทราบนะครับ ก็น่าจะสามสิบกว่าแน่นอน สามสิบอัพแน่นอนเพราะว่าผมอายุสามสิบหก สามสิบเจ็ด ซึ่งต้นนี้เกิดก่อนผมหลายปีนะครับหลายสิบปีที่ไม่ดีอาจจะ ห้าสิบหกสิบปีแล้วมั้งเนี่ยต้นนี้นะไม่แน่ใจนะครับเรื่องอายุของต้นไม้ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวใครที่รู้จักก็ อาจจะรู้นะครับเนี่ยพาดูรอบๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ